สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันในประเด็นที่ อาจจะทำให้หลาย ๆ คนแปลกใจนะคะ เรื่องของปราสาทคนาที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือเป็นสถานที่ที่ตามข้อมูลแผนที่เนี่ยระบุว่าอยู่ในเขตแดนไทยนะคะ แต่ว่าภาพที่เราเห็นหรือข้อมูลที่ออกมาตอนนี้คือ มีฐานทหารกัมพูชาไปตั้งอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ แล้วก็มีบันไดไม้ด้วยนะ ที่สร้างจากฝั่งกัมพูชาขึ้นไปเลย
โอ้โห มีรายละเอียดแบบนั้นด้วย วันนี้เราเลยจะมาสำรวจข้อมูลกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ
ครับ เราจะดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งข่าว ทั้งบทสัมภาษณ์คนในพื้นที่จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน อดีตผู้ใหญ่บ้าน หรือแม้แต่พระสงฆ์ก็มีครับ
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ชายแดนแถบนั้น โดยเฉพาะที่ตัวปราสาทคนา แล้วก็อาจจะขยับไปดูพื้นที่ใกล้ ๆ กันด้วย อย่างเช่นที่ช่องระยี ที่ก็มีประเด็นเรื่องการรุกล้ำที่ดินเหมือนกัน
ครับ ประเด็นมันต่อเนื่องกันอยู่
เอาหลายหลักๆ วันนี้ของเราก็คือการมาสำรวจทำความเข้าใจข้อมูลที่เราได้มานะคะ ดูว่าสภาพจริงเป็นยังไง บริบทประวัติศาสตร์ หรือว่ามุมมองคนในพื้นที่เขารู้สึกยังไงกันแน่
ครับ รวมถึงเรื่องเล่าเรื่องความเชื่อต่างๆ ที่ผูกพันกับที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่า การพูดคุยของเราเป็นการนำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะตัดสินหรือว่าชี้นำว่าฝ่ายไหนถูกผิดค่ะ
ครับ การเข้าใจเรื่องจากหลาย ๆ มุมเนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวปราสาทคนากันเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ตัวปราสาทนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ยืนยันตรงกันว่าตามแผนที่เนี่ยอยู่ในเขตไทยชัดเจน
แต่ว่าสถานการณ์หน้างานจริง ๆ คือมีทหารกัมพูชาอยู่ตรงนั้น
ถูกต้องครับ มีทหารประจำการอยู่ แล้วก็มีบันไดไม้ที่ว่าเนี่ยข้อมูลบอกว่ามีถึง 1,181 ขั้นเลย ที่สร้างจากฝั่งกัมพูชาขึ้นไปบนตัวปราสาท
โหพันกว่าขั้นเลยนะคะ พอพูดถึงเรื่องทางขึ้นแบบนี้ทำให้นึกถึงกรณีปราสาทเขาพระวิหารขึ้นมานิดหน่อย เหมือนกันไหมคะ
มีคนเปรียบเทียบอยู่เหมือนกันครับ คือเขาพระวิหารเนี่ยทางขึ้นฝั่งไทยจะสะดวกกว่า แต่สุดท้ายศาลโลกก็ตัดสินให้เป็นของกัมพูชาไป
ค่ะ
ส่วนปราสาทคนาเนี่ยข้อมูลก็บอกว่าทางฝั่งไทยเข้าถึงง่ายกว่าเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าทางกัมพูชาเขาสร้างบันไดจากฝั่งเขาเอง ซึ่งมันชันกว่าขึ้นไปแทน
อ๋อ เป็นแบบนั้นไป เรื่องนี้มีหลักฐานอะไรมายืนยันไหมคะ หรือเป็นแค่คำบอกเล่า
มีครับ มีหลักฐานเชิงประจักษ์อยู่เหมือนกัน อย่างวิดีโอของคุณรอนชิตที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ครับ อันนั้นคือถ่ายให้เห็นเลย ทั้งบันไดไม้ที่ว่า แล้วก็ทหารกัมพูชาที่อยู่แถวนั้น ชัดเจนพอสมควรครับ
การเข้าถึงพื้นที่นี่ดูจะเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ แล้วมีข้อมูลจากคนไทยที่เคยเข้าไปจริง ๆ บ้างไหมคะว่าเขาเจออะไรบ้าง หรือต้องเข้าไปยังไง
มีครับ มีกรณีของคุณพงษ์ชำเบง ท่านเป็นนักร้องเพลงกันตรึม ซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้านแถบอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ท่านไปถ่าย MV เพลงชื่อปราสาทคนาที่นั่นเลย ประสบการณ์ของคุณพงษ์เนี่ยน่าสนใจมากครับ เพราะท่านเล่าว่าการเดินทางเนี่ยต้องเข้าผ่านทางฝั่งกัมพูชา
อ้าวจริงเหรอคะ ต้องเข้าทางฝั่งโน้น
ใช่ครับ คือต้องผ่านจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา แล้วก็ไปปีนบันไดไม้ที่ทหารกัมพูชาสร้างไว้นั่นแหละครับ ระหว่างทางก็เจอทั้งศาลาพัก เจอบังเกอร์ แล้วก็ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา ก่อนจะถึงตัวปราสาท
โห นี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือต้องเข้าผ่านอีกประเทศ เพื่อไปยังที่ที่เราเชื่อว่าเป็นของเรา แล้วผู้แต่งเพลงนี้ล่ะคะ อาจารย์สมานชัยกันตรึงท่านว่ายังไงบ้างคะ
อาจารย์สมานชัยท่านเล่าว่าตอนแต่งเพลงเนี่ยท่านยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นของไทย
อ้าวเหรอคะ
ครับ มารู้ทีหลังตอนเห็นข่าวจากช่องไทยรัฐทีวี ก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกัน แล้วท่านก็แสดงความเห็นว่าอยากให้ทางการไทยทวงคืนพื้นที่นี้
ค่ะ แล้วตอนที่ท่านไปถ่ายทำ MV ท่านสังเกตเห็นอะไรอีกไหมคะ
แล้วสังเกตว่าแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชาเองก็ตาม จะมีก็แต่ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ตรงนั้นแหละครับ
แล้วทหารเขาทำอะไรคะ
ก็ทำหน้าที่คล้ายๆไกด์อารมณ์นั้นเลยครับ คือคอยให้ข้อมูลนำทางทีมงานถ่ายทำอะไรแบบนี้
กลายเป็นว่าทหารกัมพูชาอำนวยความสะดวกให้ อันนี้น่าคิดจริง ๆ นะคะ ทีนี้ลองย้อนไปดูมุมมองทางประวัติศาสตร์ หรือคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ในพื้นที่หน่อยไหมคะ มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับปราสาทนี้อีกบ้าง
มีคำบอกเล่าจากอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งครับ คุณทวิตแต้มงาม ท่านเคยนำคณะขึ้นไปสำรวจพื้นที่แถวหนองคนา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำใกล้ๆ ที่เชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อปราสาทนะครับ
ค่ะ สำรวจเมื่อไหร่คะ
นานแล้วครับ ปีพศ 2551 ท่านเล่าว่าตอนนั้นทางขึ้นอย่างลำบากมาก ต้องใช้รถอีแต๊ก รถไถนาเดินตามอะไรแบบนั้น
แล้วตอนนั้นเจอทหารกัมพูชาหรือยังคะ
ยังครับ ตอนนั้นยังไม่พบบันไดไม้ แล้วก็ไม่มีทหารกัมพูชาเลย มีแต่เจ้าหน้าที่ตชดของไทยเรานี่แหละครับ ที่ประจำการอยู่
แสดงว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปชัดๆเลย อาจจะหลังปี 51 หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ปะทะแถวเขาพระวิหารปี 54 หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ครับ เพราะท่านก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ปี 54 ท่านก็ไม่ได้ขึ้นไปอีกเลยเหมือนกัน
ค่ะ
คุณทวิตยังยืนยันด้วยนะครับว่ามีหลักเขตแดนอยู่ใกล้ๆแถวนั้น แต่ท่านจำหมายเลขไม่ได้แล้ว
แล้วมีเรื่องเล่าเก่าๆเกี่ยวกับตัวปราสาทบ้างไหมคะ
มีครับ ท่านเล่าเรื่องที่ได้ยินมาจากคนรุ่นก่อนๆว่ากันว่าเมื่อก่อนเนี่ยในปราสาทเคยมีพวกโบราณวัตถุของมีค่าเยอะเลย ทั้งพระพุทธรูปทรัพย์สินต่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าถูกขโมยออกไปนานแล้ว เชื่อกันว่าเป็นฝีมือคนกัมพูชาที่อาจจะถูกจ้างมาอีกที แล้วก็มีเรื่องเล่าเชิงอาถรรพ์ตามมาด้วยว่า คนที่ขโมยของไปมักจะมีอันเป็นไปหรือเจอเรื่องร้ายๆนะครับ
มีมิติเรื่องความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เข้ามาด้วย เรื่องเล่าพวกนี้ก็สะท้อนความผูกพันของคนพื้นที่เหมือนกันนะคะ แล้วนอกจากอดีตผู้ใหญ่บ้านมีมุมมองจากพระสงฆ์ที่เคยไปธุดงค์แถวนั้นบ้างไหมคะ
เล่าถึงตำนานเก่าแก่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับพรานป่า
6 คน
ค่ะ เป็นยังไงคะ
คือพรานกลุ่มนี้บังเอิญไปเจอคณะเข้าแล้วก็ประทับใจในวิวทิวทัศน์มาก ก็เลยพากันจับจองพื้นที่คนละจุดบอกว่า อยากจะมาอยู่ที่นี่จังเลย
ค่ะ
แต่พอกลับลงไปถึงหมู่บ้าน ปรากฏว่าพรานทั้ง 6 คนเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนาพร้อม ๆ กันหมดเลย
โห น่ากลัวนะคะ
ครับ ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าถูกวิญญาณเจ้าของปราสาทเขารับไปอยู่ด้วยตามที่ขอนั่นแหละครับ
ฟังดูขลังมากเลยนะคะ แล้วตัวพระอาจารย์เองท่านมีประสบการณ์ตรงอะไรบ้างไหมคะ ตอนไปธุดงค์
ท่านเล่าถึงตอนปี 2554 ครับ ตอนนั้นท่านปักกรดนั่งสมาธิอยู่บนลานปราสาท ท่านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมากแค่คล้ายกลิ่นศพเลย ซึ่งท่านก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องพรานป่านั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ที่เชื่อกันว่าเป็นเหล็กไหลนะครับ ลอยวนๆอยู่รอบเปลวเทียน
เหล็กไหลเลยเหรอคะ
ครับ ตามคำบอกเล่าของท่านนะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีฝูงมดดำเยอะมากๆๆไต่ขึ้นมารบกวนจนปฏิบัติธรรมต่อไม่ได้ ท่านก็เลยตีความว่าสงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น ท่านอาจจะไม่ต้องการให้ใครไปอยู่นานๆ
เรื่องราวพวกนี้ยิ่งเสริมความลี้ลับให้ปราสาทคนาเข้าไปอีกนะคะ แล้วในประเด็นเรื่องทหารกัมพูชาล่ะคะ พระอาจารย์บุญช่วยท่านให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง ตรงกับที่อดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าไหมคะ
จุดนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็อาจจะต่างจากที่เราเข้าใจกันนิดหน่อย คือพระอาจารย์บุญช่วยท่านยืนยันว่าทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ปราสาทคณากรปี 2544 ด้วยซ้ำครับ
อ้าว ก่อนเหตุปะทะอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านบอกว่าเห็นมีการขุดคู มีการตั้งฐานวางปืนไว้แล้วด้วยซ้ำ ส่วนหลังเหตุประทะปี 54 เนี่ย ทางการไทยเราก็มีการทำถนนขึ้นไปในพื้นที่นั้น
ค่ะ
แต่ท่านก็ไม่แน่ใจว่าทหารกัมพูชาเข้ามายึดครองพื้นที่ตัวปราสาทแบบเต็มๆตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆคือ ล่าสุดเลย ช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมานี้เอง ท่านกลับไปธุดงค์อีกครั้ง ก็เจอทั้งทหารแล้วก็พลเรือนชาวกัมพูชาแล้วครับ ขึ้นมาเที่ยวชมปราสาทกัน เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านทหารของเขา
ข้อมูลนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แปลว่าการเข้ามาอาจจะเริ่มตั้งแต่ก่อนปี 54 แต่การควบคุมพื้นที่ชัดเจนหรือการสร้างสิ่งปลูกสร้างอย่างบันได อาจจะมาทีหลัง ซึ่งไทม์ไลน์มันก็ดูซับซ้อนขึ้นมาอีกนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีประเด็นอื่นที่พระอาจารย์ท่านกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ไหมคะ
มีเรื่องความปลอดภัยครับ โดยเฉพาะเรื่องทุ่นระเบิด ท่านกังวลว่าทหารกัมพูชาอาจจะวางทุ่นระเบิดไว้ แถวทางขึ้นฝั่งไทย เพื่อไม่ให้คนไทยหรือเจ้าหน้าที่เราเข้าถึงได้ง่ายๆ
ค่ะ ซึ่งก็ยิ่งทำให้การเข้าไปมันอันตรายแล้วก็ยากขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ท่านก็ให้ข้อมูลสภาพแวดล้อมแถวนั้นด้วย เช่น มีสระน้ำโบราณเล็กๆ ใกล้ตัวปราสาท เชื่อว่าเป็นที่ทรงน้ำของคนชั้นสูงสมัยก่อน แล้วก็มี หนองคนาที่เป็นหนองน้ำใหญ่กว่า ห่างไปสัก 300 เมตร อันนั้นเป็นแหล่งน้ำสำหรับคนทั่วไป
จากเรื่องเล่าอาถรรพ์ต่างๆ ทั้งเรื่องพราน เรื่องประสบการณ์ของท่านเอง ท่านได้เชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือมีคำเตือนอะไรไหมคะ
ท่านก็เชื่อมโยงเรื่องพรานป่า 6 คนนั่นแหละครับ กับสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นเชิงเตือนสตินะครับว่า ใครก็ตามที่คิดจะเข้ามาครอบครอง ยึดถือพื้นที่ปราสาทแห่งนี้ ก็อาจจะต้องเจอชะตากรรมคล้ายๆ กับพรานเหล่านั้น เป็นการใช้ตำนานความเชื่อมาสะท้อนความขัดแย้งในปัจจุบันนะครับ
เข้าใจค่ะ แล้วมีอีกจุดที่น่าสนใจคือพื้นที่โล่งๆ ใกล้ๆ ปราสาทที่เรียกกันว่าสนามกอล์ฟใช่ไหมคะ
กันติดปากว่า สนามกอล์ฟ ท่านเล่าว่าตามที่ได้ยินมานะครับ บริเวณนี้เคยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชา ใช้ทิ้งอาวุธ หรือเป็นที่จอดรถอะไรแบบนั้น แต่ก็เป็นแค่คำบอกเล่านะครับ ยังต้องหาข้อมูลยืนยันกันต่อไป
สรุปแล้วเฉพาะที่ปราสาทคนาเนี่ยก็มีทั้งเรื่องเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน เรื่องการเข้ามาของทหารกัมพูชา ประสบการณ์คนไทยที่ต้องเข้าผ่านแดนอื่น เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ
ครับ หลายมิติมากๆ
แต่ข้อมูลที่เราสำรวจมาไม่ได้มีแค่ที่ปราสาทคนาใช่ไหมคะ ยังมีประเด็นเรื่องการรุกล้ำในพื้นที่อื่นด้วย อย่างที่ช่องระยีช่องปลดต่าง
ถูกต้องครับ นอกจากเคสปราสาทคนาแล้วเนี่ย ข้อมูลจากแหล่งข่าว โดยเฉพาะที่ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมกับ Google Maps ช่วยชี้เห็นการรุกล้ำในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่บริเวณช่องระยีครับ
เป็นยังไงคะรูปแบบที่ว่า
คือภาพมันแสดงให้เห็นเลยว่า มีที่ดินในฝั่งไทยนะครับ คือพื้นที่ทางซ้ายของเส้นประสีเหลืองที่ใช้แทนแนวเขตแดนนะครับ ถูกปรับสภาพไปทำเป็นสวนมะม่วงแก้วขมิ้นขนาดใหญ่เลย เป็นพื้นที่สีแดงๆในภาพ
อ๋อ เห็นชัดเลยนะคะว่าเป็นสวนมะม่วง
ครับ แล้วที่สำคัญคือมีการสร้างถนนเชื่อมจากสวนมะม่วงพวกนี้ เข้าไปต่อกับถนนสายหลักในฝั่งกัมพูชาด้วย พอลองเช็คพิกัด GPS ดูก็ยืนยันครับ ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะอยู่ในเขตอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของไทยจริง ๆ
อันนี้คือรุกล้ำเข้ามาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรแบบชัดเจนเลย แล้วมันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ คนไทยในพื้นที่เขาเข้าไปดูหรือเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ไหมคะ
ผลกระทบมีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือเรื่องการเข้าถึงพื้นที่ของคนไทยเอง สวนมะม่วงพวกนี้ปลูกกันเก็บเกี่ยวไว้หลายรอบแล้วนะครับ แต่คนไทยเองกลับเข้าไปได้ยาก
ทำไมล่ะคะ
ที่แถวนั้นมันก็กลายเป็นพื้นที่อ่อนไหวทางทหารไปแล้วหลังเหตุปะทะกัน มีการอ้างถึงเหตุการณ์ 24 กรกฎาคม ซึ่งน่าจะหมายถึงปีที่มีการปะทะ
ค่ะ
การจะเข้าไปในพื้นที่พวกนี้เดี๋ยวนี้ เลยต้องมีคนนำทาง หรือไม่ก็ต้องลัดเลาะไปตามทางธรรมชาติ ซึ่งมันก็เสี่ยงอันตรายอยู่ดี
ไม่ใช่แค่ทำสวนอย่างเดียว มีสิ่งปลูกสร้างอื่น ๆ ที่น่ากังวลอีกไหมคะแถวนั้น
มีการพูดถึงรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ ชื่อเขาคังคก สร้างในฝั่งกัมพูชานะครับ แต่อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าชิดชายแดนมากเลย
ค่ะ แล้วมันมีผลยังไงคะ
คือตัวรีสอร์ทมันหันหน้ามาทางฝั่งไทย จุดขายหลักของเขาก็คือการมาดูวิวฝั่งไทยนี้แหละครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นรูปแบบการสร้างสิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือร้านค้ารีสอร์ทอะไรแบบนี้ ที่มันขยับเข้ามาใกล้แนวชายแดนมากขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งระยะยาวก็อาจจะมีผลต่อเรื่องการอ้างสิทธิ์ หรือการรับรู้แนวเขตแดนไปได้เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ
แล้วเสียงจากชาวบ้านจริงๆในพื้นที่ล่ะคะ เขารับรู้หรือว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
มีคำบอกเล่าจากชาวบ้านท่านหนึ่งชื่อคุณสุนีครับ เธอเล่าว่าก่อนที่จะมีเหตุปะทะกันแรงๆ น่าจะหมายถึงช่วงปี 54 หรือเหตุการณ์ใกล้เคียงกันนั้น เธอกับชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยยังไปเที่ยวจุดชมวิวที่ช่องปลดต่างได้อยู่
ค่ะ
ซึ่งจากตรงนั้นก็จะมองเห็นบ้านคนกัมพูชา แล้วก็เห็นสวนมะม่วงที่ปลูกล้ำเข้ามาในเขตไทยนี่แหละครับ แต่เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้ว เพราะมันกลายเป็นพื้นที่อันตรายไปแล้ว เธอก็สงสัยเหมือนคนอื่นๆว่าอาจจะมีกำระเบิด
ดูเหมือนเรื่องความปลอดภัยกับการเข้าถึงพื้นที่ของคนไทยนี่เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ นะคะ แล้วในแง่เศรษฐกิจล่ะคะ การที่เขาปลูกมะม่วงรุกล้ำเข้ามาแบบนี้มันกระทบเกษตรกรไทยที่ปลูกมะม่วงเหมือนกันไหมคะ
อันนี้กระทบชัดเจนมากครับ แล้วก็เป็นรูปธรรมมากๆ มีข้อมูลจากคุณนงนุชท่านเป็นเกษตรกรชาวไทยที่ทำสวนมะม่วงแก้วขมิ้นในอำเภอกับเชิงนี่แหละครับ
ค่ะ ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านเล่าว่ามะม่วงแก้วขมิ้นที่ปลูกในฝั่งกัมพูชา ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือในพื้นที่ที่รุกล้ำเข้ามานี่แหละ มีการใช้สารเคมีเยอะมาก ใช้ยาเร่ง ใช้ยาฆ่าแมลงทำให้ผลผลิตมันอาจจะออกเร็ว ต้นทุนอาจจะต่ำกว่า
ค่ะ
แล้วเขาก็มาขายตัดราคาในตลาดฝั่งไทยเลยครับ ขายกันแค่กิโลละ3บาท5บาทเท่านั้นเอง
โห ถูกมากเลยนะคะ
ถูกมากครับ ในขณะที่มะม่วงของคุณนงนุชซึ่งท่านเน้นใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีอันตราย ต้องขายอยู่ที่ประมาณกิโลละ10 บาทถึง 20 บาท
โอ้โห ราคาต่างกัน 3-4 เท่าเลย
ใช่ครับ แข่งขันไม่ได้เลย ส่วนของท่านก็เลยประสบปัญหาขาดทุนหนักมาก บางช่วงถึงกับต้องปล่อยให้รกร้างไปเลย เพราะทำไปก็ไม่คุ้ม
นี่คือผลกระทบโดยตรงต่อปากท้องต่ออาชีพของคนไทยเลยนะคะ การแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมที่มีต้นตอมาจากปัญหาเขตแดน การรุกล้ำนี่เอง
ถูกต้องครับ คุณนงนุชก็เลยเรียกร้องให้ทางกัมพูชาหยุดปลูกในพื้นที่ที่รุกล้ำเข้ามา แล้วก็คืนพื้นที่นั้นให้ไทยซะ เพราะนอกจากจะทำลายกลไกราคาตลาดแล้ว มันก็คือการใช้ทรัพยากรบนที่ดินไทยโดยไม่ถูกต้องด้วย
เข้าใจความรู้สึกของคุณนงนุชเลยค่ะ เป็นปัญหาที่มันโยงกันไปหมดเลยทั้งเรื่องเขตแดน ความมั่นคง เศรษฐกิจ ปากท้องประชาชน จริง ๆ แล้วมีมุมมองจากฝั่งความมั่นคง หรืออดีตทหารเกี่ยวกับพื้นที่พวกนี้เพิ่มเติมไหมคะ
มีการอ้างถึงคำสัมภาษณ์ของอดีตทหารพรานท่านหนึ่งครับ ที่ท่านก็ยืนยันว่าในอดีตเคยมีการปะทะกันด้วยอาวุธในพื้นที่เหล่านี้จริง ๆ แล้วก็ยอมรับครับว่าเป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนสูงมากทางด้านความมั่นคง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ชาวบ้านเขากังวลเรื่องความปลอดภัยนั่นแหละครับ
ฟังทั้งหมดแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในบริเวณนี้ ทั้งที่ปราสาทคณะ ช่องระยี ช่องปลดต่างนี่ เต็มไปด้วยประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ นะคะ
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ที่ปราสาทครนาเนี่ยเราจะเห็นความขัดแย้งกันอยู่ ระหว่างข้ออ้างเรื่องกรรมสิทธิ์ของไทยตามแผนที่ กับความเป็นจริงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทหารกัมพูชาไปแล้ว
ค่ะ ซึ่งก็มีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องเล่า เรื่องความเชื่อเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ ส่วนที่ช่องระยีช่องประต่าง เราก็จะเห็นรูปแบบการรุกล้ำที่ต่างออกไป คือเป็นการเข้ามาใช้ประโยชน์ที่ดินในเชิงเกษตร มีการสร้างถนน ซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยทั้งเรื่องเศรษฐกิจ และก็ความปลอดภัยของคนไทยในพื้นที่
ก่อให้เกิดความสับสนความกังวลใจให้กับคนในพื้นที่อย่างมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เช่นเคยนะคะ การพูดคุยของเราวันนี้ เป็นการนำเสนอสำรวจข้อมูลตามที่ได้รับรายงานมาจากหลาย ๆ แหล่ง เพื่อเห็นภาพที่รอบด้านมากขึ้น โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาจะสรุปชี้ขาดหรือว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ในประเด็นที่ละเอียดอ่อนแบบนี้
ครับ การทำความเข้าใจสถานการณ์ตามข้อมูลที่มีอยู่อย่างรอบด้าน ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการพิจารณาประเด็นที่ซับซ้อนแบบนี้
ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราได้คุยกันไปนะคะ คือเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ปราสาทคนา หรือว่าสวนมะม่วงที่ช่องระยี มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ไอ้เส้นแบ่งเขตแดนที่เราขีดกันไว้บนแผนที่นะคะ กับความรู้สึกเป็นเจ้าของพื้นที่จริง ๆ ของคนที่เขาอาศัยอยู่ตรงนั้น รวมถึงวิธีการใช้ประโยชน์ที่ดินในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย มันสัมพันธ์กัน หรือว่ามันขัดแย้งกันยังไง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือแม้แต่ชาติพันธุ์ที่มันทับซ้อนกันมานานแบบนี้
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ แล้วก็คงไม่มีคำตอบที่มันง่าย ๆ หรือตายตัวเลยนะครับสำหรับพื้นที่ชายแดนที่มีพลวัตมีความซับซ้อนแบบนี้
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของการพูดคุยเจาะลึกของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ